ก๊าซธรรมชาติหรือปริมาณสำรองเรียกว่าปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้ว หมายถึงได้มีการสำรวจมีการค้นหาจนมีความแน่ใจแล้วว่าอันนี้จะสามารถดำเนินการในเชิงพาณิชย์คือขุดเอามาขายได้ นะครับว่ามีปริมาณเท่าไหร่ออกมา อันนี้เป็นรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า องค์กรที่ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจพลังงานที่มีเงินเกี่ยวข้องเป็นแสนแสนล้านรายงานปี ห้าสี่ ยังไม่เผยแพร่ ทำได้แค่นี้นะฮะที่โผล่ออกมานะฮะนี่คือปี ห้าสาม นะครับสีฟ้าเนี่ยก็คือ ปริมาณสำรองนะครับ ในอ่าวไทย นะครับส่วนสีม่วงนี่คือปริมาณสำรองในแหล่งของ ไทยมาเลเซีย นะครับแล้วก็สีเหลืองยอดติ่งเล็กๆเนี่ยคือปริมาณสำรองบนบกนะครับซ้ายมือนี่คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ขวามือนี่คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เพราะนั้นไอ้สิ่งที่กำลังเรียกว่าจะหมดไปหมายถึงว่านี่คือสิ่งที่พิสูจน์และค้นพบแล้วเมื่อเทียบกับปริมาณการใช้ณปัจจุบันอย่างเช่นเราเอาใช้ก๊าซมาเผาในโรงไฟฟ้าเราใช้ก๊าซมาเผาในเป็นเชื้อเพลิงในรถยนต์ต่างๆเนี่ยแล้วก็คำนวณไปจากจุดที่เราใช้แล้วก็จะบอกว่าไอ้ไอ้ยอดสีฟ้าๆเนี่ยมันจะลดลงน้อยลงไปสิบหรือยี่สิบ ยี่สิบปี เพราะฉะนั้นข้อมูลก็คือว่านี่คือปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้วหรือได้มีการเซ็นสัญญาในการซื้อขายก๊าซกันแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่า ทรัพยากร มันจะหมดไป อย่างแท้จริงนะฮะเป็นเรื่องของการแถลงในทางเทคนิคนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะนี่คือเรื่องของน้ำมันดิบนะฮะ เขาบอกให้ผมตั้งหน้าจอภาพอ๋อโอเคครับเดี๋ยวสักครู่นะครับขอเวลาแป๊บเดียวนะฮะ
คือระหว่างตั้งหน้าจอภาพผมขอ ให้ข้อมูลสักหน่อยนะครับคือเรื่องเรื่องปริมาณสำรองเนี่ยผมได้คุยกับกระทรวงพลังงานอย่างนี้ผมเนี่ยไปเริ่มต้นจากเว็บไซต์เขมรก่อน ผมพบว่าเขมรเนี่ยได้จ้างที่ปรึกษาฝรั่งสองรายชื่อบริษัท Woodside หนึ่งบริษัทของออสเตรเลียกับ Petroleum Project Management มาทำการขุดเจาะเพื่อสำรวจว่าตัวเองมีปิโตรเลียมเยอะหรือน้อยนะครับแล้วเขาค่อยให้สัมปทาน
แปดร้อยหกร้อย
ผมเอาเรื่องนี้มาถามกับกระทรวงพลังงานว่าประเทศไทยเคยสำรวจเองหรือไม่ว่าเรามีพลังงานเยอะเท่าไหร่เชื่อไหมครับคำตอบเป็นสิ่งที่น่าตกใจมากไม่เคย ไม่เคยสำรวจตัวเองเลยว่ามีเยอะหรือน้อยผมบอกอ้าวแล้วท่านบอกได้ไงว่าปริมาณสำรองมีมากมีน้อยแล้วท่านบอกว่ามีเท่าลูกปิงปองท่านรู้ได้ไง อ๋อผู้ขุดเจาะเขาบอก อย่าลืมนะครับผู้ขุดเจาะเขาบอกเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าไม่มีระบบตรวจสอบและถ่วงดุล เขาขุดเจาะเขาต้องบอกขุดลำบากถูกไหมฮะมีน้อยอย่าเก็บเงินภาษีผมเยอะถูกต้องไหมครับเราทำแบบนี้แล้วเราบอกเราเชื่อผู้ขุดเจาะฝ่ายเดียวเป็นประเทศจำนวนน้อยมากๆที่ทำกันแบบนี้ปริมาณปิโตรเลียมหนึ่งล้านล้านบาทแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งพัน ล้านก็มีงบประมาณไปทำแล้วถูกไหมครับเขมรยากจนยังมีเงินไปทำแต่เราไม่ทำแล้วเราบอกคุณกรณ์ก็ reserve เรามีน้อยไงเราจึงต้องเอาเขาน้อยๆผมบอกว่า reserve มีน้อยจำได้ไหมครับตอนเป็นผมเป็นวิศวกรใหม่ๆท่านก็บอกว่าอยู่ได้ยี่สิบปีไงน้ำมัน วันนี้มาคุณก็มายี่สิบปีต่อมา ผมบอกว่า ปริมาณสำรองมันขึ้นอยู่ความลึกถูกไหมครับในการขุดเจาะขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีถูกไหมครับขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่คุณเปิดถูกไหมครับดังนั้นปริมาณสำรองของเราซึ่งไม่เคยสำรวจไม่ควรนำมาใช้สิ่งที่ควรนำมาใช้แล้วมาเปรียบเทียบกันจริงคือปริมาณที่ผลิตขึ้นมาจริงๆแล้ววันนี้คุณมากกว่าบรูไนแล้ววันนี้คุณมากกว่าโอเปกหลายๆประเทศแล้วยอมรับความจริงหรือไม่ เพราะฉะนั้นเรื่องปริมาณสำรองเนี่ยผมบอกเลยว่ากระทรวงพลังงานอย่าเอาตรงนี้มาเถียงผมเลยเพราะท่านก็ไม่รู้ นะครับก็ก็ก็เสริมไว้ตรงนี้แล้วกันครับ
ครับผมขอ
ครับก็ต่อนะครับ
แป๊บหนึ่งครับคุณผมแทรกนิดหนึ่งคือฟังฟังแล้วจะเกิดคำถามในใจเยอะเพราะฉะนั้น
ครับเชิญ
เจ้าหน้าที่ช่วยแจกกระดาษคำถามคนละหนึ่งใบนะครับเพราะว่าอีกสามสิบนาทีก่อนจะเลิกเราจะให้ท่านได้ช่วยกันถามแล้ววิทยากรทั้งสองท่านผู้ทรงความรู้จะได้ตอบเชิญคุณอิทธิบูลครับ
ครับนี่ก็เป็นภาพที่เขาเอามาพูดนะครับก็คือเรื่องของปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้วนะอันนี้คือของก๊าซธรรมชาติ ของคอนเดนเซตและน้ำมันดิบนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะทีนี้ก็คือผมอยากจะบอกว่าข้อสังเกตเรื่องระยะเวลาที่ก๊าซที่เขาแถลงบอกว่าจะหมดเนี่ยมันมักจะสอดคล้องกับระยะเวลาการผลิตปิโตรเลียมนะฮะตามสัมปทานที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับกฎหมายที่ว่าเนี่ยนะครับอันนี้คือการที่ผมอยากจะชี้เป้าให้เห็นนะครับว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือพรบปิโตรเลียมนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับจะเห็นว่ามาตรา ยี่สิบหก เนี่ยระบุนะฮะว่าระยะเวลาผลิตปิโตรเลียมตามสัมปทานเนี่ยให้มีกำหนดไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับนับแต่วันถัดจากวันสิ้นระยะเวลาการสำรวจนะครับแล้วก็ขยายได้อีกเป็นเวลาไม่เกิน สิบ ปี เพราะนั้นสูตรมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ฮะระยะเวลาที่ก๊าซหมดนะฮะเท่ากับระยะเวลาผลิต ยี่สิบบวกสิบ เพราะนั้นก็คือว่าแต่ละแหล่งสัมปทานก็จะท่านก็จะแถลงออกมาเพราะนั้นคำว่า ยี่สิบ หรือ สิบ ปีเนี่ยมันจะหลุดออกมาตลอดเวลาเพราะสัมปทานเนี่ยมันมีการให้อย่างหลายรอบอย่างต่อเนื่องและแต่ละแปลงนะฮะก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานอีกอันหนึ่งแต่ว่าคำยืนยันเนี่ย มันดีที่สุดก็คือคนที่เกี่ยวข้องในวงการของเขาจริงๆนะฮะคือคนนี้อันนี้รู้จักไหมครับ ทราบเป็นอย่างดีนะฮะเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับกิจการพลังงานตั้งแต่สมัยโชติช่วงชัชวาลมาจนถึงณปัจจุบันแต่ตอนนี้อยู่ที่ทางฝั่งของบริษัท ของปตท.แต่ในวันนี้เนี่ยเข้าไปอยู่ในบริษัทลูกนะครับมีมีมีที่เดียวนะฮะที่ว่าไม่อยากอยู่บริษัทแม่แต่ลงมาอยู่ที่บริษัทลูกคือปตท.สผ.นะสำรวจและการผลิตนะครับคุณประเสริฐเนี่ยนะฮะ ท่านได้เคยพูดนะฮะชี้แจงในครั้งหนึ่งของการประชุมของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถ้าใครมีความรู้ทางด้านการเมืองก็จะช่วยเทียบหน่อยฮะว่าตรงกับรัฐบาลของใคร ในการประชุมวันนั้นเขามีการซักถามเรื่องเกี่ยวกับการเอาก๊าซธรรมชาติเนี่ยมาใช้เป็นก๊าซ เอ็น จี วี สำหรับรถยนต์ แล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมก็คือนักการเมืองนะครับได้ถามว่า ก๊าซ ในประเทศไทยเนี่ยมันจะหมดไปไหมมันจะพอเพียงไหมสำหรับถ้าหากเอามาใช้กับรถยนต์นะฮะ สิ่งที่ท่านพูดก็คือว่าการค้นพบก๊าซแหล่งใหม่ๆเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งภายในประเทศนะครับแล้วก็ต่างประเทศดังนั้นปริมาณสำรองก๊าซเนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้ในอนาคต ก็แสดงว่ามี คนที่รู้ข้อมูลและทราบนักการเมืองก็ทราบเป็นเป็นอย่างดีว่ามันไม่ได้หมดไปจริงแต่เวลาเขาแถลงออกมากับประชาชนก็คือคำขู่ สิบ ยี่สิบปีมันจะหมดไปนะแล้วเราจะต้องหาพลังงานเราจะต้องนำเข้าพลังงานเราจะต้องจัดหาพลังงานอย่างหนักอย่างเข้มข้นแล้วเหนื่อยยากแสนสาหัสเราต้องส่งบริษัทของเราไปขุดเจาะไปแสวงหาดูแล้วน่าสงสารมาก นะครับแต่ทีนี้ข้อมูลที่อยากที่ชี้ให้เห็นก็คือว่าทุกวันนี้ มันมีการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมอย่างต่อเนื่องอันนี้เป็นภาพที่ได้มาจากเอกสารของรายงานประจำปีของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติอันนี้ก็เป็นรูปแบบที่คุณกรณ์ได้ช่วยนำเสนอไปนะฮะอันนี้สำรวจบนบกนะครับการสำรวจวัดเคลื่อนไหวสั่นสะเทือนโดยใช้วัตถุระเบิด นะครับคือถ้าไม่ใช่เขตเมืองเนี่ยใช้ตัวนี้ได้แต่ถ้าเป็นเขตทวีวัฒนาเอาระเบิดมาจุดเป็นไงฮะ เป็นเรื่องเขาเลยต้องใช้อีกเทคนิคหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่แถวภาคอีสานนะครับ แต่ให้สังเกตดูดีนะฮะว่าการสำรวจของเขานี้ยังไม่ใช่การผลิตนะฮะเป็นการสำรวจเนี่ย มีข้อมูลที่พบหลายจุดมากนะฮะบอกว่าพบน้ำมันดิบนะฮะอย่างเช่นกลุ่มบริษัทแพนโอเลียนในแปลง แอล สามสิบสามทับสี่สิบสาม นะครับ แล้วก็ แอล สี่สิบสี่ทับสี่สิบสาม จังหวัดเพชรบูรณ์นะจำนวนสองหลุมและสิบสามหลุมตามลำดับเนี่ย พบที่เจาะในแปลงเนี่ยนะครับ แอล สามสิบสาม สี่สิบสาม ทั้งสองหลุม ขุดแค่สองหลุมพบสองหลุมนะครับพบน้ำมันดิบเชิงพาณิชย์หมายถึงเอามาค้าขายทำสัญญาได้นะฮะในชั้นหินอัตราการไหลต่อหลุมอยู่ในช่วง พัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาร์เรลต่อวัน นะครับ อีกที่หนึ่งนะครับที่เรียกว่า วิเชียรบุรีนะครับได้พบน้ำมันดิบเชิงพาณิชย์ในหินอัคนีแทรกซ้อนที่มีอัตราการไหลค่อนข้างสูงในช่วง สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย บาร์เรลต่อวัน อยากรู้เป็นลิตรก็ให้เอาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเข้าไปคูณ ต่อวันนะครับต่อวัน นะครับนี่คือการที่เรียกว่ามีการขุดและสำรวจมีการพบอย่างต่อเนื่องอันนี้ยังยังเขาเรียกว่ามีการให้สัมปทานในการสำรวจนะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลต่างๆเหล่านี้มันจะปรากฏออกมาอันนี้เป็นหลุมน้ำมันดิบเช่นกันนะฮะจะเห็นว่าบนบกนี้พบน้ำมันดิบเยอะมากนะฮะ สี่พันเจ็ดร้อย บาร์เรลต่อวันนะครับบริเวณโครงสร้างมโนลาวาสนานิลมัยชื่อเขาตั้งชื่อเป็นภาษาไทยหมดเลยนะฮะ ดูรักเมืองไทยมากแต่ถามว่าเราทราบไหมกับข้อมูลแบบนี้คือข้อมูลที่น่ายินดีแบบนี้นี่น่าจะแถลงข่าวต่อท้ายข่าวบันเทิงอ่ะ เออเวลาเราดูข่าวบันเทิงเนี่ยพบเมื่อไหร่เราจะได้เฮ ใช่ไหมฮะเออดีใจว่าเมืองไทยมันมันมีของมีค่าอยู่เยอะที่เราจะต้องรักประเทศไทยช่วยกันรักษา แต่ปรากฏว่าเงียบต้องมาค้นอยู่ในเอกสารรายงานประจำปีของเขาข่าวแบบนี้เราน่าจะได้เฮนะข่าวรายงานข่าวเศรษฐกิจกลับไม่ปรากฏเลย นะครับอยู่ในสภาพว่าพลังงานของเราเนี่ยจะหมดไป สิบถึงยี่สิบ ปีเรามักจะได้ยินข่าวแบบนี้เอามาแทนซะนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะอันนี้พบก๊าซธรรมชาตินะครับ อันนี้เหมือนกันนะฮะดูนะฮะปริมาณความยากง่ายที่คุณก่อนพยายามที่จะหาเหตุผลเพราะว่าการขุดเจาะสำรวจของเราเนี่ยการแสวงหาปิโตรเลียมของเราเนี่ยมันยากหรือง่ายนะครับอันนี้เป็นข้อมูล ในอ่าวไทยนะฮะส่วนการเจาะหลุมพัฒนาในอ่าวไทยเขาบอกว่าผลการเจาะหลุมสำรวจผลิตปิโตรเลียมทั้งหมดเนี่ยหกสิบห้าหลุมพบปิโตรเลียมสี่สิบหกหลุม คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเอ็ด ไม่ใช่ร้อยละสองนะ ไม่ใช่ร้อยละสาม แต่เป็นร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ อีกที่หนึ่งนะสำรวจในอ่าวไทยจำนวนสามสิบห้าหลุมพบปิโตรเลียมยี่สิบห้าหลุม คิดเป็นร้อยละเจ็ดสิบเอ็ด นี่คือสิ่งที่
คือตรงนี้ขอเสริมนิดนึงเถอะครับว่า ผมเองเนี่ยได้เจอท่านอธิบดีที่หลุมที่มิตรา พุทธมณฑลจำได้ไหมครับ ท่านบอกนักข่าวว่าโอ้ยสิบหลุมเจอหลุมเดียวร้อยหลุมเจอหลุมเดียวแต่มันขัดแย้งกับข้อมูลที่อยู่ในรายงาน ประจำปีของท่านซึ่งผมบอกอะไรดลใจท่านพูดแบบนั้นยิ่งท่านพูดแบบนั้นผมต้องยิ่งต้องสงสัยว่าท่านกำลังไม่อยากให้เรารู้อะไรบางอย่างหรือไม่โดยความเคารพท่านนะ แต่ว่ามันไม่ตรงกับเว็บไซต์และรายงานประจำปีเลย นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหานะครับเชิญคุณเดียปูนต่อครับ
ครับนี่เป็นข้อมูลที่ยืนยันว่ามันมีปริมาณการอันนี้ผมดูแค่ปีห้าสามให้ดูนะแต่ตามจริงมีรายงานปีห้าสอง ห้าสองมันก็จะมีสภาพแบบนี้นะฮะพบกี่เปอร์เซ็นต์สัดส่วนเท่าไหร่ อยู่อย่างต่อเนื่องเพิ่มเป็นระยะระยะเวลาตลอดเวลาแต่ข้อมูลตรงนี้ตัวเลขพวกนี้มันยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้วแต่จะเห็นว่าปริมาณสำรองที่พิสูจน์แล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่คุณประเสริฐว่ามันจะมีเพิ่มขึ้นตามลำดับเมื่อเข้าสู่ระบบของเขาเมื่อเข้าสู่การเซ็นสัญญาการซื้อขายต่อไปเป็นการผลิตเชิงพาณิชย์ต่อไปนะครับ ทีนี้ความยากง่ายนี่มาดูภาพนี้อีกภาพหนึ่งก็อยู่ในรายงานฉบับเดียวกันคุณกรณ์ช่วยดูภาพนี้ นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรล่ะการผลิตปิโตรเลียมเชิงพาณิชย์นี่นะฮะคือแท่นขุดเจาะเนี่ยนะครับนะฮะมันมีทั้งทะเลน้ำลึกกับทะเลน้ำตื้นนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่ปรากฏออกมาว่าเราเนี่ยมีการขุดเจาะนะครับเชิงพาณิชย์เนี่ยตั้งแต่ปีสองสี่นะฮะตอนนี้ก็ถึงสามสิบปีเนี่ยมีการก่อสร้างมีการติดตั้งอุปกรณ์นะฮะแล้วก็เขาบอกว่าโอ้โหมันมันเครียดมากนะต้องมารื้อถอนอะไรเวลามันหมดนะในหลุมบางหลุมเนี่ยเขาบอกแต่ว่าข้อมูลที่สำคัญก็คือว่าเปรียบเทียบขนาดของแท่นประกอบการผลิตปิโตรเลียมที่ติดตั้งในอ่าวไทยกับสิ่งปลูกสร้างบนบกจะมีความสูงที่ประมาณตึกยี่สิบชั้น ใหญ่ขนาดไหนนี่ครับตึกยี่สิบชั้น ของเราอยู่ตรงนี้ฮะ ที่เรียกว่าน้ำตื้น โครงสร้างน้ำตื้น อ่าวไทยของเราเนี่ยแล้วลองไปค้นในข้อมูลที่ค้นพบเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดร้อยเมตรเก้าร้อยเมตรหมายถึงจะระดับความลึกนะฮะของน้ำทะเลเจ็ดร้อยเมตรเก้าร้อยเมตร อ่าวไทยของเราเป็นแบบนี้ ไอ้ที่ว่าต้องลงทุนมหาศาลยากยิ่งนี่ครับของฝรั่งเขาที่เขาใช้กัน สูงขนาดหอไอเฟล แต่ไม่มีนะฮะ ในบ้านเราไม่มีของบ้านเรานี่คืออยู่กลุ่มแค่ตรงนี้เองนะตึกยี่สิบชั้น
ขออนุญาตเพิ่มเติมความหมายท่านดูให้ดีนะครับยิ่ง oil rig เล็กเท่าไหร่ราคายิ่งถูกลง ยิ่งถูกลงนะครับ ยิ่ง oil rig ที่มาอยู่ในมหาสมุทรน้ำลึกเขาเรียกว่า deep sea เนี่ยอันนั้นแพงของเราไม่ใช่เลยเราอยู่น้ำตื้นหมดเลย แต่เราเก็บสัมปทานถูกหมดเลยนะครับแล้วก็มันมีข้อมูลพอดีอยู่ในเครื่องผมเนี่ยบริษัทที่ขุดเจาะในทะเลเนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่ low cost low cost ในการขุดเจาะและอายุยาวนาน ในแหล่งขุดเจาะซึ่งตรงข้ามกับสิ่งที่เราได้รับจาก จากภาครัฐที่บอกเราหมดเลยซึ่งซึ่งสไลด์เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูนะครับแต่จะบอกว่าจากภาพที่คุณอิทธิบูลนำมาเนี่ยเป็นการยืนยันว่าต้นทุนไม่ได้สูงเพราะเป็น oil rig ที่ชนิดถูกสุด ถือแค่ยี่สิบชั้นแต่ที่ถูกมากถือว่าถูกมากนะครับแล้วก็ไม่ใช่ oil rig ที่จะต้องเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตามน้ำน้ำที่ขึ้นลงแบบในมหาสมุทรใหญ่ๆนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ได้จากเอกสารของเขาแต่ไม่เคยพูดให้คนไทย ทราบนะครับแล้วพยายามจะบอกว่ามันลำบากลำบนมากนะแล้วก็โอ้ต้องไปออกทะเลต้องมีฮอไปลงไปรับอะไรต่างๆมีคอสมีต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายในการลงทุนที่มาแสดง นะต่อคนไทยแล้วตัวนี้จะมีความสัมพันธ์กับการเก็บค่าภาคหลวงนะแล้วก็มีความสัมพันธ์กับการเก็บเขาเรียกว่าอะไรภาษีเงินได้นะจากกำไรนะครับอันนี้คือบริษัทที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อันนี้ผมไม่ได้ทำเองนะกราฟิกตัวนี้เนี่ยเป็นของ ของ กรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเหมือนแผ่นดินเราแตกแยกเลยนะฮะเขาแบ่งเค้กกันเป็นเสี่ยงๆนะครับ ปตท.สผ.ที่เรียกว่าเป็นบริษัทของคนไทยของเราเนี่ยนะฮะอยู่ในส่วนตรงนี้นะครับใช้เงินลงทุนเนี่ยประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทเฉพาะปีห้าสามนะครับ ของเชฟรอนนะครับผลิตมากกว่านะครับแต่เงินลงทุนน้อยกว่านะฮะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน กว่าล้าน สองหมื่นเก้าพัน กว่าล้านอันนี้อยากให้คุณกรณ์ช่วยดูด้วยนะครับ โททัลนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับมิตซุย แปดพันเก้าร้อย ล้านนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะมีบริษัทย่อยๆออกมาที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับรวมแล้วเนี่ยของปีห้าสามเนี่ยลงทุนดูว่าเยอะมากนะฮะ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้าน บาทเศษ นะครับ แต่สิ่งที่จะชี้ให้เห็นออกมาก็คือว่า เงินลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยจะถูกลงไปในตัวสีเขียวนะครับก็คือเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์การผลิต นะครับที่เขาเอามาแสดงนะครับนี่ตั้งแต่ปีสี่เก้าถึงปีห้าสามนี่นะครับคือเป็นเรื่องของการพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมเขาใช้คำแบบนี้คือไอ้พร้อมที่ขุดเจาะนะครับก็คือการลงของแท่นขุดเจาะต่างๆนะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องของการดำเนินการนะครับการบริหารงานต่างๆแต่สิ่งที่อยากให้ มีข้อกังวลก็คืออันนี้เป็นข้อมูลที่ผมมานั่งเทียบนะจากตัวเลขที่คุณกรณ์ช่วยขยาย เอาจะดูจากปีห้าสาม นะครับ ปีห้าสามเนี่ยตัวสไลด์บนเนี่ยนะฮะ ตารางด้านบนเนี่ยเป็นเรื่องของเฉพาะค่าภาคหลวงนะของปีห้าสามนะฮะที่เราได้จากก๊าซธรรมชาติจากคอนเดนเซตจากน้ำมันดิบนะครับ ก๊าซธรรมชาติเนี่ยมีมูลค่านะฮะ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทนะครับของตัวก๊าซธรรมชาติที่ขายนะครับเก็บค่าภาคหลวงได้ สองหมื่น ล้านบาทคิดเทียบออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าแล้วอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นะครับ คอนเดนเซตก็เช่นกันนะฮะ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทเราเก็บค่าภาคหลวงในอัตราที่ สิบสองจุดห้า คิดสัดส่วนออกมาน้ำมันดิบนะฮะลดน้อยกว่าเขาพวกนะฮะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และน้ำมันดิบจากข้อมูลของกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติเนี่ยยืนยันออกมาชัดเจนว่าน้ำมันดิบที่ขุดเจาะได้ในเมืองไทย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่งออกนอก ในขณะที่เราถูกกรอกหัวกรอกหูตลอดเวลาว่าเราต้องเป็นประเทศที่นำเข้าน้ำมันดิบจากประเทศตะวันออกกลางนับหนึ่งล้านล้านบาท